สวัสดีครับผมอีสานม่วนชื่นบ้านมาครับ เมื่อนี้ก็ได้มาวัดภูวัดนะพี่น้องเนาะ วัดภูวัดตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เพิ่นได้ทำบุญกฐิน อยู่วัดภูวัด วัดป่าบ้านคำน้อยพี่น้อง ยังมาท่านเดินรอบๆเลยเพิ่งจะมาถึงนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโรงทานเนาะพี่น้องเนาะ โรงทานเพิ่นก็มีหลายบ้านมานำกัน ตอนนี้ก็ได้เวลา2 โมงกว่าๆยังไม่ถึง3 โมงเลย
นิมนต์
อาจสิมีการแห่อยู่พี่น้องยังเพิ่นฮอดเวลาแห่เพิ่นสิแห่อยู่เด้อ เราก็สิมาถึงมาประมาณจาก2 โมงกว่าๆนี่ล่ะประมาณ 3-4 โมงคงสิมีแห่ มีผ้าป่าสิมีไม่อีกด้วยพี่น้อง พี่น้องก็รอเบิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิ ให้พี่น้องเบิ่งเบิดละ
อนุโมทนาบุญให้ครูแม่ ของปัจจัยเงิน1,000 บาทน้ำดื่ม5แพ็ค คุณแม่แดงที่พักบ้านเกิดขออนุโมทนาบุญ
เอาไปเบิ่งแม่ค้าตำบักหุ่งก่อนมัน นี่เป็นตาแซ่บอยู่แท้ ถ้าเศร้าอยู่นี่สิแซ่บอยู่บอกเหรอว่าตำบักหุ่งนี่แม่ สิแซ่บอยู่เนาะของแซ่บอยู่ที่รถหลายๆเนาะ มื้อนี้เบิ่งพี่น้องตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อ อยู่วัดภูวัดบ้านคำน้อยนะพี่น้องวัดป่า เพิ่นก็สิมาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าทยอยมาเรื่อย จนเราฮอดพุ่นละ5 โมงแล้วพี่น้อง
หลังจาก พระคุณเจ้านะครับ ฉันประทานเศร้าเรียบร้อยนะครับขอเรียนเชิญพี่น้อง ร่วม รับประทานอาหาร รวมกัน
เดี๋ยวยามมึงร้านพุ่นนะพี่น้องเด้อ
ขอเชิญพี่น้อง ที่โรงครัวนะครับ อากาศของเฮานะครับ ก็ ประเดินกา คุณนะครับขอขอบคุณทาง ท่าน ปลัด ปณิธานนะครับภูมิคำบ้านะครับพร้อมกับ แม่คู่นะครับเป็น มัด กิจกรรมนะครับบุญกฐินในครั้งประกาศ
เป็นบุญกฐินวัดผู้วัดพี่น้อง
ขอขอบคุณนะครับ ท่านในกระเป๋า
ลงท่านนี่ยังบ่ทันได้มาเบิดเด้อพี่น้องสิมาเรื่อยๆอยู่
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง ลงทานนะครับ ที่มาจาก ทุกสารทิศนะครับญาติธรรมของ ท่านอาจารย์มหาโกศลนะครับโดยบุญบารมีนะครับของท่านนะครับ ที่พี่น้องเฮาได้มาร่วม ทำบุญ ร่วมกันนะครับ
งานเป็นบุญกฐินในวัดผู้วัด
พี่น้องแขกที่มานะครับก็ ยังประท่านได้รับประทานอาหารนะครับก็ขอเรียนเชิญที่
แล้วพี่น้องย่างมันด้านพี่คนนะพี่น้องเด้อ
ครัวกลางนะครับของ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างมือเลยอยู่
ครับ ก็ขอขอบคุณนะพี่น้องนะครับที่
ด้าน
มาร่วมนะครับร่วมท่านในบุญกฐินในครั้งนี้
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่น ตำบักหุ่งโอ้คือตำแต่เช้าแท้ โอ้แม่ค้าตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ยังโอ้โห ผู้ใดบ่เอาดึกให้เพิ่นรถ
ไผอยากกินตำบักหุ่งแต่เช้าก็มากินเด้อพี่น้องเด้อ
ตำบักหุ่งปลาแดกหอมๆเด้อจ้าบ้านในกลางจ้า
เอามาแต่ทางบ้านใดเนาะเนี่ยเนาะ
บ้านในกลางจ้า
อ๋อ
แซ่บหลาย เอาถุงมาเอาถุงหน่อยมาให้ ใส่คนกับซากันลือ ขอถุงหน่อยมาให้นะจ้า
มีบักกอกใส่บ่ล่ะ
จ้า
<laughs> บักกอกใส่นัวๆนี่แซ่บเนาะ
แม่ใส่กับสู ผู้ดองกับดองสุกนะค่ะ
ครับพี่น้องเพิ่นก็มาหลายบ้านอยู่พี่น้อง จากบ้านใดเป็นบ้านใดเนาะในวัดผู้วัด วัดป่าเป็นงานกฐินนะพี่น้องเด้อ มาร่วมทำบุญนำกันผู้สิมา ครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลำๆรวยๆมีเงินมีทองเป็นล้านเป็นแสนนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับ